ท่านผู้ชมทุกท่าน ในการอยู่ ร่วมรักครองเรือน <coughs> สำหรับคู่สมรสคู่บ่าวสาว มันจะต้องมองผ่านเรื่องบางเรื่อง เรื่องบางเรื่องต้องมองผ่านไปไอ้สิ่งที่เขามีแก้ไม่ได้ เราต้องมองผ่านไป เหมือนบนใบหน้าของเราเนี่ย มันก็สวยหมดหล่อหมดมันมีขี้แมงวันนิดเดียวเนี่ยถ้าเราไม่มองผ่านคิดว่ามันเป็นตำหนิเราก็ต้องตำหนิมันเรื่อย แต่ถ้าคิดว่ามันเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์มันก็น่าดูนะท่าน สมมติอาตมามีไฝตรงนี้ มันเป็นตำหนิหรือเป็นสัญลักษณ์ ก็ดีฮะเป็นตำหนิ เวลาลงตำหนิก็ตายบอกตายไปแล้วนะฮะ มีตรงนี้มีตรงนี้อีกนิดนึงมีไฝใต้ตาอีกนิดนึง มองเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ มองเป็นเอกลักษณ์ก็ได้มองเป็นข้อตำหนิก็ได้ เรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับการอยู่กับคู่ครองอย่าไปมองเรื่องเล็ก ยอมยอมกันซะบ้าง อาตมาไปอ่านหนังสือบทแปลเพลง เพลงจากฝรั่ง คนแปลท่านชื่ออะไรนะแปลเก่งเชียวเป็นนักแปลนวนิยาย แต่ท่านแปลเป็นคำร้อยแก้ว ก็เลยโอ้ ในเพลงนั้นก็บอกว่ายอมยอม ยอมฉันสักเล็กน้อยเพื่อความรักที่ยืนยาว ก็อยากจะกล่าวต่อท่านทั้งหลายเอาไว้ว่า ยอมฉันบ้าง บางกรณีณที่รัก เข้าข้างฉันอย่าหานหักแม้จะผิด การประนีประนอมยอมความคิด เพื่อชีวิตรักไม่แตกถึงแยกทาง เธอรู้ว่าฉันผิดอย่าอิดหนา เธอและฉันใช่เทวาบนฟ้ากว้าง แม้จะพลาดไปนิดผิดไปบ้าง ก็เป็นอย่างทางรักเก่าเขาเป็นกันเธอว่าฉันผิดเนี่ยแล้วเธอไม่มีผิดเลยเหรอตลอดชีวิต ยอมยอมกันบ้างนะ ไอ้ทางรักเก่าที่เขาเป็นกันเขาอยู่กันได้ก็เพราะว่ายอมยอมกัน ก็เป็นอย่างทางรักเก่าเขาเป็นกันโลกใบนี้จะงดงามด้วยความรัก ถ้ารู้จักโอนอ่อนและผ่อนผัน เธอผิดพลั้งฉันให้อภัยพลัน ฉันผิดนั้นเธอปล่อยวางฉันบ้างสิ เธอดีถูกฉันก็รับประทับจิต ยามพลั้งผิดฉันก็ไม่ นายแหนงหนี รักคือทางสองแพร่งแห่งไมตรี เราต้องมีการเกื้อการกุลเกื้อเมื่อพลั้งไป เธอจะถูกหรือผิดจงคิดรู้ ฉันจะอยู่ร่วมเรียงชิดเคียงใกล้ เพื่อทางรักสีขาวอันยาวไกล ทำบอดใบ้บางกรณีณที่รัก อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ทำบอดใบ้บางกรณีณที่รัก ให้ไปพูดกับคนที่เรารัก แล้วก็ทำใจกับคนที่เรารักบอดใบ้เสียบ้างเราก็จะมีความสุข ในครอบครัวของเรา